เชิญค่ะเชิญเชิญเชิญเราจะทำพิธีปิดแล้วนะคะ ขอนักกีฬาทุกหมู่บ้านนะคะ ร่วมพิธีปิดด้วยค่ะเชิญค่ะเชิญ เข้าแถวค่ะเข้าแถวเหมือนพิธีเปิดนะคะ เชิญค่ะเชิญ คณะกรรมการนะคะ พนักงานนะคะ นักกีฬาทุกท่านนะคะแต่ละหมู่บ้านเชิญค่ะ ร่วมพิธีด้วยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เราจะทำพิธีปิดแล้วนะคะเชิญค่ะ อีกคู่หนึ่งค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะให้เขาแข่งไปเราจะทำพิธีปิดก่อนนะคะ ได้ค่ะได้ ได้
โลโล โลโล โลโลโล
เชิญค่ะเชิญเราจะทำพิธีปิดก่อนนะคะคนที่ นักกีฬาที่แข่งก็แข่งไปนะคะตอนนี้เราจะทำพิธีปิดนะคะเชิญทุกท่านเข้าแถวตามหมู่บ้านเลยค่ะเชิญค่ะเชิญเราจะทำพิธีมอบนะคะ จะมอบรางวัลมอบถ้วยนะคะท่านนายกกำลัง ท่านกำลังรอพิธีปิดอยู่นะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ นักกีฬาทุกท่านนะคะผู้ชมทุกคนนะคะร่วมพิธีปิดก่อนนะคะเชิญค่ะเชิญ เชิญค่ะเชิญเชิญร่วมพิธีปิดก่อนค่ะ เข้าแถวค่ะเข้าแถว เชิญค่ะเชิญร่วมพิธีปิดก่อนค่ะเชิญค่ะเข้าแถวด้วยค่ะ เชิญทุกท่านเลยนะคะทั้งนักกีฬาไม่นักกีฬากองเชียร์ทุกท่านนะคะเข้าร่วมพิธีปิดก่อนนะคะ เราจะทำพิธีปิดก่อนนะคะแล้วก็จะมอบไปบางส่วนนะคะนักกีฬาส่วนที่แข่งเสร็จแล้วก็ค่อยวิ่งเข้ามาร่วมนะคะเพราะพิธีมันจะได้ไม่ยาวปิดไม่ค่ำนะคะตอนนี้จะใกล้5 โมงเย็นแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ เราจะร่วมพิธีปิดมอบรางวัลแล้วนะคะเชิญค่ะเชิญ เชิญค่ะ เชิญนักกีฬาทุกท่านนะคะร่วมพิธีปิดก่อนค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะนักกีฬาทุกท่านนะคะที่ได้ยินเสียงนี้เชิญเข้าร่วมพิธีปิดค่ะ เอาหมู่ห้าหมู่ห้าหมู่ห้าหินกองหมู่ห้าหินกอง ไม่มีใครอยู่ในแถวไม่รับรางวัลสักอย่างเลยใช่ไหมคะ หมู่ห้าค่ะหมู่ห้า ตัวแทนมาด้วยค่ะตัวแทน ตัวแทนนะคะตัวแทนมีอยู่คนอันนั้นคุณครูค่ะถือไว้รอ หมู่ห้าเชิญค่ะเชิญ ตัวแทนหมู่ห้าด้วยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมพิธีปิดค่ะเรียนเชิญค่ะ นักกีฬาเข้าร่วมพิธีปิดได้เลยนะคะ
โอ้ย ยังเหลือสองคน โอ้โหตายแล้วกู